ตีไม่เคยแม่นเลย ไม่เข้าใจ มาแล้วมาแล้วอีกตัวหนึ่งลอยอยู่นะ นั่น โอ้ย จังหวะไม่ดีจังหวะปลาลอยรถวิ่งตลอดเลยอะไรก็ไม่รู้ ปลาลอยออกมารถวิ่งมามันก็ตกใจ เอาดู เนี่ยเห็นไหมเห็นมันลอยอยู่ไหมทำท่าจะกัดอยู่ เนี่ย นั่น <laughs> อีเวนเนี่ย กัดเหยื่อแบบ <laughs> ยังไงมันก็ไม่รู้ เอา นี่ นี่ ตาย ว่าแล้วปลาผอมไม่หาเอ้ยตามกัดดีแท้ ลอยไปก็ลอยมายักยางครับผม <laughs> เต็มปากเลย เนี่ยตกใจรถไปทีเองแล้วก็ มันทำท่าจะกัดอยู่ <laughs> ผ่ายาวมันอีดาบเลยแล้วปล่อยมันไปครับผมยักยางก็เต็มปากเลย <sighs> วันนี้อะไรก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยว ไม่มีแรงเลยไปอ้วนๆก่อนก็กัดใหม่เด้อ แล้วอย่าไปกัดของใครอีกอะปลดง่ายๆหน่อยไป โอเคครับผมฝากไปด้วยครับเจ้ายักษ์ยางครับผม นี่ โอเคครับผม เราลุยกันต่อสุดยอดมากครับ